บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการมอบหมายทุกอย่าง ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในชีวิตของเรา มักจะเจอความกังวลใจ อุปสรรค ความลังเลใจ ความอ่อนแอ และสิ่งที่มากระทบ ทั้งคำพูดการกระทำ ของผู้คนและการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จงรำลึกถึงว่า จะไม่มีการลังเลหรือกังวลใดๆ เมื่อใจได้ทำหน้าที่ มอบหมายทุกอย่างไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ดังนั้น หัวใจของเรา ต้องมอบหมายวางตั้ง ไว้ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง เมื่อมีความกังวลหรือลังเลใจอะไรที่ประสบกับเรา เราให้คำตอบกับตัวเองและก็มีความมั่นใจว่า เราได้มอบหมายทุกอย่าง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทำทุกอย่าง ในชีวิตประจำวันของเรา ให้ดีที่สุด ตรงตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามได้มากที่สุด และเราจะมีความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์